ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Call of Duty เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลงแรงต่อเลยนะครับ พอดีว่าผมรู้สึกว่าไมค์ผมมันมันเสียงเบาๆยังไงก็ไม่รู้ ดังไหมครับเวลาผมเล่นแต่ละที เพราะว่าไมค์มันเบามากเลย เอาด่านทางทางขวาสิ ผมเล่นโหมดนี้ทีไรผมเจอแต่สไนนะครับ หัวร้อนมากๆ ผม ผมตอนที่ผมหยุดอัดคลิปไปผมก็ไปหาเล่นเองนะครับ แล้วก็ได้ขึ้นมาขั้นหนึ่งนะครับ เป็น master ขั้นสอง ไหน เราจะเจอกับทูทีม แล้วก็ทีมสีน้ำเงินเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ ผมก็ได้เปลี่ยนอาวุธทางขวาเป็นปืนไฟไหม ถ้าผมจำไม่ผิด เอ้า ผมเปลี่ยนแล้วนี่ อ๋อ ใช่ผมลืมเปลี่ยน ไม่เป็นไรนะครับ เราก็เล่นแบบเดิมนี่นะ ผมเจอสไนตลอดเลย ผมหัวร้อนมาก ตูม อือหือ เพื่อน เพื่อนเหมาหมดเลย เราขอบ้าง เอาโอ้โห เพื่อนโหดมากเลยครับ บุกไหม บุกไหม บุกเลย ยิง ยิง โอ้โห อุ้ย อุ้ย โอ้ย เพื่อน เพื่อนเดินตัดหน้าเราอะเฮ้ย อือหือ หลัง เพื่อน เพื่อนไม่ดูหลังให้เราเลย นี่ ยิง ยิง สวย สวยครับ สวย เก็บสามนะครับผม เดิน ยิง เอ้า เฮ้ย ระเบิด อือหือ เกือบตาย ขวา ขวา เดินไปไหนเพื่อน เดิน เดินไปไหน เดินไปไหน โอ้ ดูดิเพื่อน เกมนี้ทำไม <laughs> ถึงมีป้อมปืนนะครับ ถ้ามีแบบนี้ก็หวานหมูเลยใช่ไหม หวานหมูใช่ไหมเพื่อน นี่ โอ้โห ดู โอ้โห ดูป้อมปืน เราอยากได้บ้าง ทำยังไง มันน่าจะขึ้นอยู่กับเลเวล เลเวลที่เราเล่นนะครับ เอาเดินไปไหนเพื่อน เอา เอาเดี๋ยว สงสัยผมต้องเล่นแบบกดยิงเองแล้วแหละมั้ง เปลี่ยนเลย เปลี่ยนสดๆกันตรงนี้นี่แหละ ไปเดินเพื่อน เอ้า จบแล้ว ครบสามสิบคนแล้วนะครับ โอเค สลับฝั่ง มา เราเปิดงานด้วย อาร์ พี จี เหมือนเดิมนะครับผม ยิง อุ้ย ทำไมยิงติดเพื่อนเนี่ย โอ้ เกือบตาย นี่ฆ่าได้หนึ่งตัว อุ้ย ระเบิด วิ่ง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  นี่อยู่แถวนี้แหละ เพราะว่าจุดเกิดเขาอยู่แถวนี้นะครับ อ๋อ ผมรู้แล้ว ทำไมผม ถึง นี่ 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 เล่นเป็นก็โหดอยู่นะปืนเนี้ย เฮ้ยเฮ้ย อย่ามาเนียนเพื่อน อย่ามาเนียน เราเห็น เราเห็นพวกนาย โอ้ย โอ้ย แหลก ยา โห เกือบตาย เฮ้ย ทำไมกระตุกจัง โอ้ กระตุก กระตุกมากๆ กระตุกมากๆ เพื่อน กระตุกมากๆเลย อือหือ เพื่อน ป้อมปืนอีกแล้ว เจ้าตัวก็ไม่เห็นเลยนะ พอวางป้อมปืนแล้วหายไปเลย โอ้โห คนไหนวาง ไม่มีชื่อบอก บอกด้วย อือหือ อือหือ โอ้ย โอ้โห ยิง ยิงหมดแม็กแล้วเพื่อน เรายังฆ่าไม่ได้เลย อาจจะเป็นเพราะว่าเขาตัวแดงด้วยนะครับ ไหน เราอยากได้ เอ็ม วี พี เพื่อน เราอยากได้ เอ็ม วี พี อ่า เราไม่ได้ปิดฉากไว้ คนที่ชื่อกมลนะครับ ปิดฉาก ไหน เราก็ เอ็ม วี พี นะครับ ก็ไม่ได้ยากใช่ไหม ไหนดูซิตูม ตูม โอ้ นี่แหละ พอเล่นเป็นก็สนุกนะครับ ปืนนี้ มา คลิปนี้ก็เล่นยาวๆเหมือนเดิมนะครับ มา เราไปต่อกันดีกว่า แรงอัพ เรา เดี๋ยวเราเล่นอีกสักแรง ขึ้นอีกสักขั้นหนึ่งนะครับ มา ไป กดไปต่อเลย โกโก้โก้ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นอันนี้ได้ไหม เอ้า เอาทางขวามือแล้วกันนะครับ ทางซ้ายเล่นไปแล้ว ขวา ขวา ขอขวานะ เออ ซ้าย รอบที่แล้วเจอด่านขวา สามเกมติดเลยครับ ผมปวดหัวเลย แต่ว่าก็ ไม่เป็นไรนะครับ แรงเราขึ้น เราก็ไม่ซีเรียสนะครับ ทีมที่สังหารได้คะแนนก่อนจะเป็นผู้ชนะ ควอดไฟมา การเผชิญหน้านะครับ ปืนนี้แหละ ปืนนี้หมานสุดแล้วนะครับ ปืนที่ได้ฟรีตั้งแต่เริ่มต้น ปืน เอ็ม โฟร์ มา เพื่อนวิ่ง วิ่งหน้าวิ่ง ห้ามมาเดินตัด ตูม สวยครับ ตูม สวยเพื่อน เป็นไง เรา อาร์ พี จี เรายิงแม่นขึ้นอย่างเยอะ เรายิงแม่นขึ้นเยอะ เอ้า เพื่อนแย่ง เพื่อนแย่งเหรอเนี่ย ไหน นั่นไง ยิง เอ้า เดี๋ยว ติดรถ ยิงติดรถ เอาเพื่อนตายแล้วฝั่งซ้าย เอ้ย นั่นไงเดี๋ยวคนหนึ่ง โอเคนะครับ เอ้า โอ้โห ขอบใจเพื่อน ขอบใจ มา ยิง ยิง ขอเมาส์ ขอเมาส์ได้ไหม เฮ้ย ทำไมตายยากจังเลยเนี่ย ผมไม่ถนัดเล่นแบบนี้จริงๆนะครับ เพราะว่าเล่นทีไรกระสุนหมดตลอดเลย ผมก็เลยไม่ถนัดนั่นเอง อย่า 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 อุ้ย อุ้ย จะมาปาระเบิดใส่ได้ไง เดี๋ยวอย่าเดินไปไหนกัน อือหือ อือหือ เดี๋ยวนะ กระสุนหมดแล้ว เวรกรรมแล้วครับ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เอ้ย ระเบิดฆ่าได้ วิ่งไปชาร์จไหมล่ะ เออ ตูม อือหือ โอ้โห เกือบตายนะครับ โอ้โห เรา ทีมเรากดเข้ายับยับเลย สามสิบต่อสองนะครับ โอ้โห โคตรสุด เหมือนเดิมนะครับ เราจะเปิดงานด้วย อาร์ พี จี ของเรานั่นเอง วิ่งครับ วิ่ง มา ตรงนี้แหละเพื่อน กลางวงเลยไหม ตูม ตูม ตายนะครับ ตายสอง ตูม เอ้ย ไม่โดนได้ไงเนี่ย ไหน เอาเพื่อนเก็บหมดแล้วเหรอ ยิง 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 เฮ้ย มีสองตัวเหรอ สวยครับ ไป เราวิ่งต่อ ได้เวลาเก็บงาน เก็บงาน สุดยอด สุดยอดปืนนี้ครับ เฮ้ย เหมือนจะมาจากทางซ้ายไหม อุ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย ฮอ ฮอ ทีมเรายิงมาฝั่งเราได้ไง เฮ้ย โคตรสุด เฮ้ย เฮ้ย ยิง ยิงไม่หยุดเลยครับ ยิงไม่หยุดเลย โอ้โห โกงเกินไปไหมเนี่ย โกงเกินไปหรือเปล่า โคตรอย่างโกง โคตรอย่างโกงบอกเลย โคตรอย่างโกง เปลี่ยนกระสุน อุ้ย ไหน อุ้ย เฮ้ย โกงไปไหมเนี่ย โกงไปไหม โกงไปไหม ยังไม่หยุดยิงอีก อยู่ไหนอะ ไปแล้ว อ๋อ นู่น ยังไม่หยุดยิงอีกนะครับ เกินไป เกินไป เกินไปเพื่อน เกินไป โอ้โห เกือบตาย เดี๋ยว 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 นี่ สุดยอดครับ ยิง สวย กระสุนหมดแล้วอ่ะ เราทำไงดี ทำไงดี ทำไงดี นี่เรายังมีของ ตี ตึม <laughs> ตาย ตายเลยนะครับ โผล่หน้าออกมาตายเลย นะครับ เราก็ เอ็ม วี พี เหมือนเดิมนะครับ สองเกมติดแล้ว เอ็ม วี พี นี่ฉากที่เราเปลี่ยนกระสุน ยิงยิง อือหือ มัน เขาจะมาปาระเบิดใส่เรานะครับ ไป ไปไป ลุยต่อ ลุยต่อ เล่นกันไปยาวๆ สัก สามสี่ เกมนะครับ เอ้ย ไม่ใช่สิ เราบอกว่าเราจะเล่นอีกแค่เลื่อนขั้นก็พอใช่ไหมครับ ขอบคุณทุกคนที่มากดไลค์นะครับผม หา เราไปต่อกันดีกว่า ฆ่าได้ยี่สิบตัว เพื่อนฆ่าได้ยี่สิบเอ็ด เพื่อนคงจะน้อยใจเนาะ ไม่ได้ เอ็ม วี พี เอ็ม วี พี เป็นคือของคนที่ทำ damage ได้เยอะที่สุดเพื่อน ขอถะ ขอนะ ไม่ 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 ขอทางขวา ขวา เอ้ย ทำไมค้าง โอ้ ซ้ายอีกแล้วครับ เมื่อวานด่านทางขวา ต่อเนื่อง สาม เกม รอบนี้ก็ด่านทางซ้ายต่อเนื่อง สาม เกมอีกแล้วครับ เหมือนเมื่อวานเลย โอ้ สุดยอด ขอแค่ไม่ให้เจอสไนก็แล้วกัน เมื่อวานผมเจอสไนด่านนี้ครับ ไม่มีใครวิ่งบวกเลย ออกไปคือตาย ตาย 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 โคตรโหด ผมหัวร้อนมากๆ แต่ไม่เป็นไรครับ รอบนี้ อัดคลิปผมต้องเล่นให้เต็มที่ ตอนไม่อัดคลิปหัวร้อนไม่เป็นไร กลางวง ตูม สุดยอดครับ อุ้ย ตายแล้ว อุ้ย ไป วิ่งเพื่อน เปลี่ยนกระสุนด้วย วิ่งไปไหน โอ้โห โหดเกินไปหรือเปล่า ปาระเบิด อื้อหือ ปามาทำไม เราก็ไม่รู้ว่าเราจะหลบกระสุนหรือว่าเราจะหลบระเบิดดี ผมไม่ถนัดด่านเนี้ย ผมไม่ถนัดโหมดปืนเนี้ย ผมถนัดแบบเนี้ย เพราะว่าผมไม่ค่อยเปลืองกระสุนนะครับ ถ้าเล่นโหมดนี้ แต่ว่าข้อเสียก็คือตอนเพื่อนบังนี่แหละ เนี่ย เห็นไหมครับ ไม่เปลืองกระสุนด้วย ครับ เฮ้ย นาย บัง บังเพื่อน บัง ยิง โอ้โห มาอีกแล้ว มาอีกแล้วใช่ไหม นี่ สุดยอดครับ เฮ้ย เพื่อน ปรับ สวย ทางซ้าย ทางขวา โอ้ ผมหันหน้าบ่อย อาจจะลายตานิดนึงนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ เปลี่ยนกระสุน โอ้โห เปลี่ยนไม่ทันเสร็จเลยเพื่อน เฮ้ย เนี่ย เอาอีกแล้วนะ วิ่งใส่เลยไหมล่ะ วิ่งใส่เลยไหมล่ะ เอาหาย ตายแล้วครับ ไม่รู้ใครยิง มา มา เฮ้ย ซ้าย ซ้าย โอ้ สุดยอดเพื่อน เอ้า เราเพิ่งใช้ โอ้โห เสียแต้มฟรีเลย พอดีไม่ได้ดูนะครับเมื่อกี้ มา เปิดงานด้วย อาร์ พี จี เราจะมาเปิดงานนะครับ รอบนี้ อาร์ พี จี เปิดงาน ติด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 ตุ้ม ตุ้ม เอ้า ไม่ตาย ตุ้ม เฮ้ย ไม่มีใครตายเลย ไม่มีใครตายเลยนะครับเมื่อกี้ ไม่เป็นไร เพื่อนเราเก็บหมดแล้วนะครับ โอ้โห อาร์ พี จี มาอีกแล้ว ไม่ใช่สิ missile missile ครับ เปลี่ยนกระสุน เอา สุดยอด เฮ้ย ทางซ้าย ขวา ซ้ายขวา ซ้าย เพื่อน อือหือ ไม่แบ่งปันเราเลย ยิง เอ้ย ของดีเรามาแล้ว เอาหน่อยปะล่ะ เอาหน่อยปะล่ะครับ ตูม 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 เฮ้ย มา เอ้า ไม่โดน โดน ก็ไม่ตาย มา ไม่เป็นไรนะครับ ผมคิดว่าเกมนี้เราอาจจะ อาจจะได้ เอ้ย นี่นี่นี่มิชา มิสไซล์นะครับ ลืมใช้เลย นี่ กลางวง ตรงนี้ ตรงนี้ ขอตรงนี้ ขอตรงนี้ ตูม ตูม missile สองตัวครับ โคตรสุด ผมบอกเลย ดีทุกอย่าง นี่ โอ้โห เพื่อน เพื่อนเก็บตัวสุดท้าย มานะครับ เกมนี้เราจะได้ เอ็ม วี พี หรือไม่ โอ้ เราไม่ได้ เอ็ม วี พี นะครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อย่างน้อยเพื่อนก็แบกเรา มา ใกล้เลื่อนหรือยังเนี่ย แรง ใกล้อัพหรือยัง เราได้ที่ ที่สาม โอ้ เราค่า เรายิงน้อยเหมือนกันนะเนี่ย รอบนี้ ขึ้นมานะครับ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว อีกประมาณสามเกมมั้ง ถ้าผมเดาไม่ผิดนะ ไม่เป็นไรครับ เราลุยกันไปยาวๆ ปั๊บ เราจะได้ด่านไหนอีก ขอละ ด่านที่มันไม่ซ้ำกันได้ไหม เมื่อวานก็สามด่านติดกันนะ วันนี้ก็สามด่านติดกัน แต่ว่าวันนี้ขอดีๆสักด่านหนึ่ง เอาแบบที่ไม่ซ้ำกับใคร ทางซ้ายทางขวา เอาทางซ้ายแล้วกันนะครับ ลุ้นจะได้ทางซ้ายหรือขวา ซ้ายหรือขวา เอ้ย ได้ทางซ้ายนะครับ โอ้โห สุดยอดมาก ด่านนี้ก็เล่นสไนโหดครับ ด่านที่แล้วก็เล่นสไนโหด ด่านข้างๆเมื่อกี้ครับ อันนี้ชื่อด่านอะไรเนี่ย ไม่โชว์ชื่อด่าน สงสัยต้องรอเข้าด่านก่อนนะครับ ชื่อด่านว่า Monastery นะ Monastery อะไรก็ไม่รู้นะครับ ไป ปืนเดิมนี่แหละเรา พร้อมบวก พร้อมบวก วิ่ง วิ่งหน้าวิ่ง วิ่งหน้าวิ่ง ด่านนี้ผมก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เลยนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยอยากจะเจอด่านนี้เท่าไหร่ อือหือ อือหือ สุดยอด โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนกระสุนก่อน เฮ้ย เพื่อน ระวัง อือหือ เขาไปไหนกันหมด เขาน่าจะเล่นซ้ายขวากันนะครับ เนี่ย ผมคิดว่าเขาน่าจะอยู่ฝั่งนี้กันเยอะ ส่วนใหญ่ชอบมีสไนมาซุ่มแถวนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวเรากดเขาสักหน่อยนะครับ จะได้แบบเล่นง่ายๆ เอื้อ อื้อหือ เขาตัวแดงอ่ะ ผมไม่กล้าบวก โอ้โห เนี่ยครับ สไน สไนมันโหดมากเลย ด่านเนี้ย ยิงทีเดียวตาย แต่ไม่เป็นไรนะครับ เรานำอยู่ สิบห้าต่อสี่ มา ไหน พวกนั้นเป็นหมด นี่ เราซุ่มออกมา เฮ้ย เพื่อนเรากดอยู่ โอ้ย ทำไมไม่ยิงไม่โดน เดี๋ยวสโลว์หน่อยนะครับ เปลี่ยนกระสุนก่อน สวยเพื่อนเดี๋ยว โอ้ สไน โอ้โห ผมเกลียดสไนมากเลย เพราะว่าผมเล่นสไนทีไร ผมยิงนัดเดียวไม่เคยตายนะครับ คนอื่นยิงนัดเดียวตายอยู่ แต่ว่าไม่ใช่สำหรับผมนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดู ผมเตรียมมาอยู่ นั่นไง เอา เฮ้ย โอ้โห ลูกซอง เฮ้ย นานๆทีเจอลูกซองแล้วเนี่ย โอ้โห ยิงอัดหัวเลยเหรอเพื่อน ไหนจะโหดเกินไปแล้ว เนี่ย อืม เดี๋ยว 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 เกินไปเปล่า ไหน นี่ เกินไปเปล่า เกินไปเปล่า จู้ อย่าเพิ่งมานะพวก อาร์ พี จี ป่ะล่ะ อาร์ พี จี หรือเปล่า อาร์ พี จี ไหมล่ะ อาร์ พี จี มาสิ แลกกันไปเลย ชิปหายแล้ว มันกดยกเลิกก็ไม่ได้ด้วยนะ โอ้โห โอเคครับ สามสิบต่อยี่สิบสี่ สลับฝั่งนะครับ ไม่รู้จะชนะไหมนะเนี่ย เพื่อนแต่ละคนก็เน้นเล่นปืนกลเป็นส่วนใหญ่นะครับ พวกแรงสูงๆส่วนใหญ่เขาใช้แบบใช้สไนกันเป็นหลักนะครับ อุ้ย อะไรอะ เพื่อน เพื่อนตายแล้วเพื่อน โอ้ย โยนไปทางเดียวกันด้วย สวยเพื่อน นี่ สุดยอดครับ ขอบคุณที่แทงให้ เฮ้ย หมา หมา หมาไปแล้ว หมาไปแล้ว อุ้ย เพื่อน วันนี้ผมพูดอุ้ยบ่อยยังเลย ไหน ตอนนี้เรานำพอสมควรนะครับ นี่ให้เพื่อน เราซุ่มอย่างนี้ช่วย ช่วยกัน ช่วยกัน สวย ช่วยกันกดฝั่งนั้นนะครับ จะได้เล่นง่ายๆ เฮ้ย ซ้าย อือหือ เพื่อน อันนี้เขาเรียกปืนอะไรนะ พี เก้าสิบ ใช่ไหม เมื่อกี้ไง ซี บี อะไรเมื่อกี้ เมื่อกี้หมาเพื่อนนะครับ ผมก็เลยไม่ได้โลกอะไร สวย เฮ้ย ไม่ตายได้ไงเนี่ย เพื่อน อือหือ อือหือ มีแต่คนตัวแดงๆ ไอตัวไม่แดงไม่ยิง ยิงชอบยิงตัวแดง ชอบยิงตัวแดงไง ก็เลยเป็นแบบเนี้ย ฝั่งนั้นเขามากดฝั่งเราแล้วเพื่อน อย่าให้เขากดเราได้นะครับ ไม่งั้นเราซวยแน่ โอ้ย ระเบิดไฟ ผม ผม ที่ผมใช้ อาร์ พี จี เมื่อกี้ เพราะผมกะว่าจะเก็บเขาทั้งทีมนะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันจะเล่นยาก เวลาเราสู้สองตัวนะครับ เพื่อน นั่นไง เอ้า ทำไมเพื่อนไม่ยิงอ่ะ เอ้า เราโดนหลอย เราโดนหลอยเพื่อน เฮ้ย จบแล้วหรือเปล่า โอเคนะครับ โอ้ โชคดีนะครับ รอบนี้เพื่อนแบก เนี่ยครับ คนเล่นสไน สไนโหดทุกคนนะครับ แต่ว่าผม ผมไม่ชอบสไนยังไงก็ไม่รู้ เพราะว่ามือผม ยังไงนะครับ มันเล่นในโทรศัพท์นะครับ มัน มันไม่เหมือนเล่นในคอมที่มันสามารถสัมผัสได้ทุกปลายนิ้วนะครับ แบบว่าถ้าเกิดเราเล่นบนคอมมันจะมีสติมากกว่านะ เฮ้ย ใกล้แล้ว อีกแค่รอบเดียวเท่านั้น ขอชนะอีกแค่ครั้งเดียว เราก็จะสามารถปิดคลิปนี้ได้แล้วนะครับ มา ต่อกันนะครับ รอบสุดท้าย ขอ ขอ ขวา ขวาแล้วกัน ขอขวา เพราะว่าซ้าย อ่า ด่านนี้ อือหือ ผมเล่นไปประมาณ ห้า เกมใช่ไหมครับ ห้า เกม เจอด่านนี้ สี่ รอบ บ้าไปแล้ว เกม ผมอยากเล่นโหมดอื่นอยู่นะครับ แต่ว่าผมรู้สึกเกลียดสไนครับ ผมก็เลยไม่อยากเล่นโหมดอื่นนะครับ ต้องขออภัยด้วย แต่ว่าผมเห็นได้ยินว่ามัน มันมีโหมดซอมบี้ด้วยใช่ไหมครับ เดี๋ยวรอบหน้า รอบหน้าดีไหม ไว้รอบหลังนะครับ ผม ผมไม่รู้สิ ผม ผมอยากไต่แรงค์อ่ะ ผมอยากขึ้นแรงค์ไปแรงค์สูงๆก่อนนะครับ มาเพื่อน ตูม เฮ้ย เรายิง เรายิงวืดไปได้ไงเนี่ย เพื่อนสรุปฆ่าได้ไหม ขอนะ ขอโทษด้วย ขอโทษด้วยที่แย่ง ผมจะพยายามหันเมาส์ไม่แบบไม่กระทันหันนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่ลายตากัน ทำไมไม่ยิงอ่ะเนี่ย ดู ดูสไนครับ ทางซ้ายมือ ขึ้นแบบรัวๆเลย เพื่อนแบบแต่ละคน ถ้าเล่นสไนนี่โหดมากนะครับ ไหวไหมเพื่อน ไหวไหม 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 ให้เราช่วยไหม ขอปาระเบิดเข้าช่อง อุ๊ย ติด เราต้องรีบปาระเบิดนะครับ เพราะว่าไม่งั้น เราจะโดนแบบนี้นะครับ เฮ้ย จิ้ว นี่ ของแถมอ่ะ อุ้ย เอ้า เนี่ยครับ เพื่อนเล่นสไนโหดมากนะครับ เฮ้ย เอาขวาก่อน โหดู โดดยังกะลิง เฮ้ย นี่ ขอ ขอ ขอได้ไหม ขอได้ไหม โอเค นี่ นี่ สองตัว โอ้ย เพื่อน เอาหัวมาบัง โอ้โห เราบอกเลยนะครับ เผื่อนายอยู่ในสงครามนี่ เรายิงไปเลยนะ เมื่อกี้ ทำไมชอบเดินตัดกระสุน เดี๋ยวผมขอ กำลังจะบอกว่าขออนุญาตกดข้าม เพราะว่าจะได้ลุยต่อ ไม่เป็นไรครับ ดูครับ คุณผู้ชมเห็นฝั่งซ้ายไหมครับ สามสิบต่อสี่ โอ้โห เราไม่ได้เล่นกับบอทนะครับ เราเล่นกับคน เนี่ยครับ ฆ่าได้ตูม เฮ้ย โหดอยู่นะ โหดอยู่นะ ผมบอกเลย โหดเลย โหด โหดเลยแหละ อาร์ พี จี อะ มาครับ เราได้ปืนนี้แล้ว ตูม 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 สวย ตูม เฮ้ย ตูม เฮ้ย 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 พยายามจะยิงรถระเบิดแล้วเพื่อน ตูม ตูม โอ้โห ไม่ใช่เล่นๆนะ โอ้โห เราเล่นบ้างไหม เราเล่นบ้าง ไป มิสไซล์ ตรงนี้แหละ ตูม ฆ่าได้สองตัวนะครับ เพราะว่าผมรอให้เขาหายตัวแดงก่อน นั่นเอง สุดยอดเพื่อน สุดยอด ขอ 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 เราอยากขึ้นแรงต่อไปแล้ว เราอยากไปเจอแรงสูงๆ เอาอีกรอบนึงนะครับ ตรงนี้ไหม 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 ตรงนี้ ตรงนี้เลย ตูม ตายสามครับ บอกเลย โคตรสุด Missile นี่อย่างสุดเลยครับ จบนะครับ เราฆ่าต่อเนื่อง ยี่สิบ ตัวทางซ้ายมือนะครับ เอ็ม วี พี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โคตรโหด ผมบอกเลย โคตรโหด Missile นะครับ โคตรโหด โหดมากๆ โอเคครับ ผมว่าคลิปนี้เราก็น่าจะปิดคลิปได้แล้ว เพราะว่าเราน่าจะเลื่อนขั้นแล้วนั่นเอง มา เลื่อนไม่เลื่อน เลื่อนไม่เลื่อน เลื่อนแล้วนะครับ Master ขั้นสาม สุดยอดมากครับ โอ้ เหนื่อย เหนื่อยจริงๆ ฆ่า ยี่สิบเก้า ตัว กดไลค์ตัวเองได้ไหม กดไลค์แบบ กดไลค์ตัวเองแบบย้ำๆไปเลย นี่ เอาล่ะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ